الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله ขอขอบคุณอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้เราได้มา ร่วมละหมาดจุมอะห์ ซึ่งเป็นวันที่มีเกียรติยิ่งนะอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้เกียรติแก่บรรดาผู้ศรัทธา เป็นสิ่งที่จำเป็นและวาญิบเป็นฟัรดูนะอัลลอฮ์ ที่บังคับใช้ต่อบรรดาผู้ศรัทธาชายทั้งหลาย ในการมาร่วมละหมาดจุมอะห์และก็ฟังการ คุตบะห์นะครับเพื่อเป็นการตักเตือน นะครับเตือนใจเตือนสติแก่พวกเราทั้งหลายให้พวกเรานั้น ได้อยู่ในหนทางที่เที่ยงตรง เป็นการเตือนสติให้เรานั้นได้คิดและใคร่ครวญ ถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตของพวกเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างพวกเรามานะครับ อัลลซีคอลักัลเมาตะวัลฮายาตะลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามัลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุลมุลก พระองค์ได้กล่าวว่า อัลลอฮฺนั้นได้สร้างความตาย และได้สร้างการเป็นขึ้นมานะครับลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามัลา มาเพื่อต้องการที่จะทดสอบ พวกเราทั้งหลายว่าเรานั้น ใครล่ะ ที่เป็นผู้ที่ ตออัตอัลลอฮ์ และใคร เป็นผู้ที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ฉะนั้นผู้ที่ตออัตอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาก็ตั้งรางวัล นะครับ สวนสวรรค์ นะครับอันสถาพรนะครับให้กับพวกเขาทั้งหลายในวัน ในวันอาคิเราะห์ และใครก็ตามที่ช่อฉนนะครับดื้อดึง นะครับแล้วก็ เป็นผู้ที่ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะลงโทษเขาด้วยกับไฟนรก ในวันอาคิเราะห์ นะครับ ฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ก็หัวข้อที่อยากจะนำเสนอให้กับ นักเรียนนะครับ ได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ภายใต้หัวข้อเยาวชนกับฟิตนะห์ในยุคปัจจุบัน นะครับคำว่าฟิตนะห์ก็คือบททดสอบ นะครับหรือภัยพิบัติต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบพวกเรา นะครับ ฟิตนะห์ในยุคสุดท้ายในยุคอาคิรุซะมานนะครับ เป็น ดังความมืดมิดนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว จากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบาดิรูบิลอามาลุฟีตนานะครับรีบทำอามัลความดี นะครับรีบปฏิบัติคุณงามความดีก่อนที่จะฟิตนะห์จะมาถึง นะครับ ฟิตนะห์เปรียบเสมือนกับกิตอิลไลลิลมุสลิมเปรียบเสมือน กลางคืนที่มืดมิด ยุสบิฮุรรจุลฟีมาฟีฮามุมินันวะยุมซีกาฟิรันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า นะครับตอนเช้าคนหนึ่งเป็นผู้ศรัทธาแต่พอตกเย็นมาก็เป็นกาเฟร เอายุมซีมุมินันวะยุสบิฮุกาฟิรันนะครับ หรือบางครั้ง ตกเย็นมาเป็นมุเป็นกาเฟร ตกเย็นมาเป็นมุมิน พอตื่นเช้ามาก็เป็นกาเฟร ยะบิอุดีนะฮูบิอารฎิมินัดดุนยานะครับพวกเขาทั้งหลายนั้นได้ขายศาสนาของเขาด้วยกับ ผลกำไรเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในโลกดุนยา นะครับฉะนั้นฟิตนะห์ที่เกี่ยวกับเยาวชนของพวกเราเนี่ยเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือฟิตนะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อและเรื่องของศาสนา เราจะเห็นได้ว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยมีทั้ง นะครับ มีกลุ่มมากมาย นะครับกลุ่มที่อ้างอิงว่าตัวเองนั้นอยู่บนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีแนวคิดมากมาย นะครับ ที่อ้างตัวเองว่าเป็นแนวคิดที่อยู่บนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางกลุ่มก็ยืนหยัดอยู่บนอัลกุรอานยืนหยัดอยู่บนกับบนศาสนาของอัลลอฮ์ที่ถูกต้อง แต่บางกลุ่มนะครับนะบางกลุ่มก็สุดโต่งในเรื่องของศาสนา นะครับ นะเรื่องของความเชื่อพากันละทิ้งเรื่องศาสนา หรือบางกลุ่มก็นะครับ ดูเหมือนภายนอกเป็นผู้ที่เคร่งครัดเรื่องศาสนา แต่ปฏิกิริยาของพวกเขาทั้งหลายนั้นดูบินนะครับดูหมิ่นศาสนาของเรา ในสังคมออนไลน์หรือสังคมโซเชียล นะครับนี่คือศีลธรรมที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน นะถ้าหากว่าเข้ากลุ่มผิดนะครับนะเรียนศึกษาศาสนาผิดกลุ่ม เราก็ไม่สามารถที่จะ หนีพ้นจากภัยฟิตนะห์แห่งอะกีดะห์แห่งความเชื่อของพวกเราได้ ประการที่สองฟิตนะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องของตัณหาหรือการผิดศีลธรรม นะครับเดี๋ยวนี้มีสื่อนะครับมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อในเรื่องของการอนาจารทางเพศ นะครับการแก้ผ้าการแก้เปลือย นะครับหรือมีความสัมพันธ์ที่ผิดศาสนา นะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายต่อผู้ชายด้วยกัน ผู้หญิงต่อผู้หญิงด้วยกันนะครับซึ่งเป็นการ กระทำที่อิสลามไม่อนุญาต เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาเป็นผู้ครอง ได้สร้างผู้ชายมานะครับอัลลอฮฺก็ได้สร้างผู้หญิงมามาแต่งงานกันนะครับมาสมรสกันแล้วก็สืบพันธุ์กันในเรื่องของ การสืบตระกูลต่างๆนะครับฉะนั้นการผิดประเวณีในการ นะรักร่วมเพศต่างๆนั้นมีมากนะครับแล้วก็สื่อต่างๆในเทคโนโลยี นะครับใน Facebook ก็ดีนะครับในโซเชียลต่างๆเราจะเห็นแบบอย่างเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับสังคมเยาวชนของพวกเรา นะครับแล้วก็มีเรื่องของการติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับก่อน ก่อนก่อนแต่งงานนะครับเราจะเห็นได้ว่าการสื่อสารนะครับที่ทำให้เรานั้นต้อง ชิงสุกก่อนห่ามหรือการแต่งการอะไรการอยู่ ร่วมกัน นะครับในสภาพที่ไม่แต่งงาน นะครับก็คือการทำซีนานั่นเองนะครับในสังคมมุสลิมเราโดยเฉพาะในเยาวชนเนี่ยมากมาย นะครับที่พ่อแม่ของเราส่งไปร่ำไปเรียนไปศึกษาหาวิชาความรู้ เข้ามาหาลงเข้ามาหาลัย นะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับสิ่งที่ตัวเองต้องการ สิ่งที่พ่อแม่ของเราต้องการนะครับบางคนก็เรียนไม่จบ บางคนก็ ไปแต่งงานกันแบบลับๆนะครับหนีพ่อหนีแม่กันไปแต่งงาน เรื่องเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องฟิตนะห์ที่เกี่ยวกับเยาวชนของพวกเราทั้งหลาย นะครับนะที่ทำให้พ่อแม่ของเรานั้นได้ทำนะได้เจ็บปวดนะจิตใจของพวกเขาได้ข่มขืนหัวใจของพวกเขา นะครับ และก็เรื่องของการแต่งกายก็เช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้ว่าในสังคมเยาวชนของพวกเรานั้น นะครับมีแฟชั่นมากมาย นะครับนะโดยเฉพาะแฟชั่นที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของอัลอิสลาม นะครับบางบางคนเนี่ยมาโรงเรียนนะครับมามากับ นะมาโรงเรียนแต่งตัวเรียบร้อยนะครับใส่ฮิญาบยาวๆแต่งตัวยาวๆนะครับหลวมๆนะครับมาเพื่ออะไรครับมาเพื่อต้องการที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนเท่านั้น นุ่งกางเกงขายาวมาโรงเรียนเพราะปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนถ้าไม่ถ้าไม่ปฏิบัติ เราก็เรียนไม่จบ แต่เราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่เขาได้กลับไปบ้านแล้ว มากต่อมากหลายมากมากมายเสียเหลือเกิน เยาวชนที่ถอดฮิญาบ เยาวชนที่นุ่งกางเกงขาสั้น เยาวชนที่ นุ่งน้อยห่มน้อยซึ่งเป็นการผิด หลักศาสนาผิดศีลธรรมความเป็นอิสลามของพวกเราทั้งหลาย นะครับบางคนอยู่โรงเรียน พัฒนาการศึกษาแต่งตัวคลุมฮิญาบเรียบร้อย แต่พอออกจากโรงเรียนพัฒนาการศึกษานะครับไปเรียนที่โรงเรียนอื่นก็คล้อยตามสังคมที่โรงเรียนนั้นๆบางคนก็ถอดฮิญาบไปเรียนนะครับนั่นคือเป็นการขายศาสนาเพื่อ เพื่อเรื่องของดุนยาเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อมาเรื่องของการเลียนแบบพฤติกรรมของชาวตะวันตก ที่ห่างไกลกับศีลธรรมศาสนา นะครับ นะ การเลียนแบบ ยะฮูดีการเลียนแบบนาซารอนีไม่ว่าจะเป็นการจัดงานต่างๆเทศกาลต่างๆซึ่งไม่ใช่เทศกาลที่อิสลามอนุญาตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดงานวันเกิด Happy Birthday นะครับเป่าธูปเป่าเทียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายนะครับที่ล่อแหลมที่เลียนแบบชาวชนชาวตะวันตก นะครับนั่นคือเป็นฟิตนะห์ ที่เราจะต้องระวัง นะครับเพราะอิสลามของเราเป็นศาสนาที่เที่ยงธรรมและเที่ยงแท้ ใครก็ตามที่แสวงหาพฤติกรรมหรือศีลธรรมอื่นที่ไม่ใช่อิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะครับจะไม่รับรองในชีวิตของพวกเขาทั้งหลาย ต่อมาฟิตนะห์ ในเรื่องสังคมหรือการคบค้าสมาคมกับเพื่อนของเรา หลายต่อหลายคนในสังคมปัจจุบันเนี่ยคนดีๆเยอะแยะแต่เราไม่คบ นะครับเรามักจะไปคบกับคนที่ไม่ดี มักจะไปคบค้าสมาคมกับคนที่สูบบุหรี่ เดี๋ยวนี้บุหรี่ไฟฟ้านะครับมา มาแรงแซงทางโค้ง นะครับบางคนอยู่ปสองนะครับสูบบุหรี่ไฟฟ้าแค่ สองสามเดือนนะครับพอไปเอ็กซเรย์ปอดแล้วปอดไม่มีแล้ว นะครับ นะนั่นคือภัยอันตรายอย่างมาก นะครับพ่อแม่มารู้ที่หลังว่าลูกของฉันนั้นเสพบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นเวลาที่มันสายเสียแล้ว นะครับโดยเฉพาะในเยาวชนนักเรียนนักศึกษาทั้งหลาย นะครับต่อมาก็คือเหล้ายา นะครับการเสพเหล้าการเสพยาเสพติดการเล่นการพนัน นะครับต่างๆนานานะครับเพื่อนเหล่านี้เป็นเพื่อนที่ถูกคบค้าสมาคม นะครับ ส่วนเพื่อนที่ละหมาด ส่วนเพื่อนที่ไปมัสยิด ส่วนเพื่อนที่ปกปิดฮิญาบอย่างมิดชิดเพื่อนเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นพวกแกะดำถูกมองว่าเป็นพวกไร้มนุษยธรรม ถูกมองว่าเป็นพวกที่เข้ากับสังคมไม่ได้ ถูกมองว่าเป็นคนที่ นะ ห่างไกลกับความเจริญ เหล่านี้เป็นต้น นะครับ นะความเจริญนั้นต้องแต่งตัวเหมือนกับพวกเรา นะครับ นะนุ่งน้อยห่มน้อยแต่งตัวหรูหราฉูดฉาด นะครับบางคนเกือบที่จะไม่มีเสื้อใส่ นะถ้าหากว่าความเจริญอยู่บนการแก้ผ้าแก้เปลือยนะ นะครับ แน่นอนเหลือเกินแพะแกะวัวควายมันย่อมที่จะเจริญเจริญมากกว่าพวกเราเพราะมันไม่เคยใส่เสื้อมันไม่เคยใส่ผ้าเลย นะครับฉะนั้นฟิตนะห์เหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องระวัง เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครที่ยึดอิสลามในยุคอาคิรุซะมานเนี่ย นะครับเหมือนกับกำฐานไฟ นะครับใครที่เป็น คน ยืนยึดยืนหยัดในอิสลามในหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านใดเนี่ยถูกมองเป็นแกะดำถูกมองเป็นผู้ที่แปลกหน้า ฉะนั้นอย่าได้อาย และเรายอมเป็นผู้ที่แปลกหน้าหรือเปล่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกว่าตูบาลิลกุรบะ ความประเสริฐ ความประเสริฐยิ่งความดีงามจะประสบแก่บรรดาผู้ที่แปลกหน้าก็คือผู้ที่ยึดมั่นศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ประการต่อมาฟิตนะห์เกี่ยวกับเรื่องของโลกออนไลน์ เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเราไปเสียเวลากับเรื่องของการเล่นเกม นะครับ คนที่รวยไม่ใช่พ่อแม่ของเรา ไอ้พวกที่ปั่นสล็อตทั้งหลายเนี่ยนะครับคนที่รวยเนี่ย ไม่ใช่เรา คนที่รวยไม่ใช่พ่อแม่ของเรา บางคนเนี่ยปั่นสล็อตเล่นการพนันทางออนไลน์ เล่นเกมเล่น เฟซบุ๊ก ทั้งวันทั้งคืนถามว่าใครเป็นผู้ที่เสียหายใครเป็นผู้ที่ได้กำไร คนที่เขาตั้ง เฟซบุ๊ก มาเนี่ยนะครับ นะ เขาฉลาด นะครับเราในฐานะที่เป็นผู้เล่นนะครับเราเสียเวลาแล้วบางคนก็ต้องเสียเงินนะครับปั่นสล็อตทั้งวันทั้งคืน นะครับใครล่ะเป็นผู้ที่ร่ำรวยไม่ใช่เรา เจ้าของนะครับเว็บไซต์ต่างๆนั้นเป็นผู้ที่ร่ำรวย ฉะนั้นเราอย่าไปเสียเวลา กับการเล่นเกม นะครับเพราะเกมนั้นมันจะทำให้สมองของเราฟั่นเฟือน หลายต่อหลายคนแล้วที่อิงกับเกม นะครับเกมไม่จบแต่เกมนั้นจบไปแล้วแต่เขายังไม่จบ หลายต่อหลายคนที่เล่นเกมการยิงการฆ่ากันสุดท้ายยิงพ่อยิงแม่ยิงพี่ยิงน้องตาย นะครับดังที่ข่าวที่เกิดขึ้นในประเทศนะครับประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนรู้สึกมีข่าวนะครับมีเยาวชนคนหนึ่งเด็กประถมมัธยม นะครับเล่นเกมจนกระทั่งเพ้อฝัน นะครับจนกระทั่งหลอน ฆ่าแม่ตัวเองแม่มาห้ามไม่ให้เล่นมันกำลังยิงกันมันเลย นะครับกำลังยิงคู่ต่อสู้พอแม่มาห้ามปุ๊บเข้าใจว่าแม่เป็นคู่ต่อสู้แทงแม่ตาย แล้วก็เล่นเกมต่อเล่นเกมต่อสองสามวันแล้วเขาไม่เอะใจว่าเออทำไมลูกมันยังอยู่แต่แม่ไปไหนนะครับข่าวมารู้ทีหลังแม่ตายไปสองสามวันแล้ว เนี่ยครับ นะ อะไรที่มันเกิดขึ้นกับเยาวชนมุสลิมของพวกเรา นะครับ วันนี้เราเล่น โซเชียล นะครับบางคนเนี่ยอยู่ในห้องเรียนไม่สามารถที่จะ เก็บ ความรู้สึกตัวเองได้ นะครับหัวใจเนี่ยคะนึงหากับโซเชียลอยู่ตลอดเวลาอยากจะออกจากห้องอยากจะไปเอาโซเชียลอยากจะนะครูก็สอนอยู่บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกหงุดหงิดหัวใจนะครับเพราะไม่รู้เมสเสจใครมาตุงติงตุงติงนะครับ นะคนที่อาจจะเป็นคนที่เรารักหรือคนที่เรา นะเราห่วงแหน นะครับในโลกโซเชียล นะครับอยู่กันไม่ถูกไม่ต้องนี่ครับมันเป็นเกมหรือเป็นฟิตนะห์ ที่ยิ่งใหญ่ หรืออาจจะมีสื่อบันเทิงที่ไร้ประโยชน์ นะครับสื่อบันเทิงต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกซีรีส์ต่างๆบางคนเนี่ยนั่งเฝ้าซีรีส์นะครับ นะมะให้ไปหุงข้าวก็ไม่ได้หุงมะให้ไปทำแกงก็ไม่ได้ทำมะให้ไปกวาดบ้านก็ไม่ได้กวาดเพราะอะไรครับเพราะไปหลงละเลงอยู่กับซีรีส์ต่างๆนะครับหรือบางคนเนี่ยเสพข่าวปลอม เยอะแยะมากมายในโซเชียลของพวกเรา นะครับข่าวปลอมนะบางคนแชร์ข่าวปลอมบางคนแชร์สิ่งโกหกมากมายอย่าลืมว่านั้นคือบาป บาปญาริยะห์นะครับนะอุลามะบอกว่าคนที่อัปยศที่สุดก็คือคนที่ตายไปแล้วร้อยปีแต่บาปของเขายังไม่ตาย เพราะอะไรล่ะ เพราะเราเสพ นะแชร์กดแชร์เสียงเพลงเสียงดนตรีเพราะมันนะสิ่งที่เราแชร์ไปเนี่ยมันจะดีดขึ้นมาทุกๆปี นะครับใครที่ ถ่ายหน้าตัวเองถ่ายรูปร่างตัวเองหรือแชร์อะไรก็ไปแล้วแต่นะครับ มันก็จะขึ้นมาอัปเดตให้ทุกๆปีนั่นคือความหายนะเราตายไปแล้วแต่บาปของเรายังตายไม่ไม่ได้ นะครับยังเป็นอยู่ นะครับหรืออื่นๆมากมายเรื่องของความเกลียดชังก็อยู่ในอินเทอร์เน็ต นะครับอยู่ในโลกโซเชียลต่างๆเธอรู้ไหมว่าหลายต่อหลายคนโรงเรียนต่อโรงเรียนที่ นัดแนะนะครับต่อยกันเตะกันแทงกันยิงกันตายเพราะโลกโซเชียล นะครับเถียงกันไปเถียงกันมานะครับทาง สื่อต่างๆโทรกันไปโทรกันมาด่ากันไปด่ากันมาสุดท้ายก็กลายเป็นศพ ก็เยอะแยะมากมายการทะเลาะวิวาท ฉะนั้นวันนี้เยาวชนของเรา นะครับ เยาวชนมุสลิมนะโดยเฉพาะชาวพัฒนาการศึกษาเราต้องกลับ เราต้องกลับไปสู่การเรียนรู้อัลกุรอานและก็ซุนนะห์นะครับเพื่อให้เรานั้นได้ รอดพ้นนะครับจากภัยพิบัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบพวกเรา นะครับและก็เคร่งครัดในเรื่องของการละหมาด วันนี้เราไม่มีพลังนะครับนักเรียนไม่มีพลังครูก็ไม่มีพลังในการที่จะสอนพวกเธอให้ดี พวกเธอก็ไม่มีพลังในการที่จะหลีกห่างสิ่งที่เป็นฟิตนะห์ต่างๆนอกจากเราทำความดีอ่านอัลกุรอานและละหมาดอะกีมิสศอลาอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร อัลลอฮ์สัญญาว่าคนที่รักษาละหมาดนั้น อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ห่างไกลจากสิ่งที่เป็นสิ่งลามกทั้งหลาย และสิ่งที่เป็นมุงกัรทั้งหลาย นะครับแล้วก็พยายามหาเพื่อนดีๆครูก็พูดไปแล้วในตอนเช้า นะครับเพื่อนดีๆพยายามหาเพราะเพื่อนดีนั้นจะช่วยเหลือเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ นะครับไม่ใช่เพื่อนดีเฉพาะดุนยา เราต้องหาเพื่อนอาคิเราะห์ด้วย นะครับเกิดอัลลอฮฺตะอาลาตัดสินเราลงนรกเนี่ย เธอรู้ไหมว่าใครล่ะจะช่วยเหลือเรา นะครับเผลอๆเพื่อนของเราในโลกโลกดุนยาที่เขาเป็นเพื่อนแท้กับเราเพื่อนสนิทกับเราเพื่อนที่อีหม่านเพื่อนที่ตักวานี่แหละที่เขาจะช่วยเรา นะครับไอ้เพื่อนกินเพื่อน หวังผลประโยชน์เนี่ยเขาไม่ช่วยอะไรเราหรอกขนาดเรื่องของดุนยาในวันที่เราเจ็บป่วยเขาก็ยังไม่ช่วยเลย นะครับในวันที่เราลำบากเขายังไม่ช่วยเลยและนับภาษาอะไรที่ก็จะช่วยเราในวันอาคิเราะห์ นะครับ ฉะนั้นแล้วเราดูอาให้เยอะๆเพราะหัวใจของเรานั้น นะ มันซนเสียเหลือเกินหัวใจของเรามันซนเสียเหลือเกินเพราะหัวใจนะครับว่าอัลกอลบูเนี่ยมันกลับไปกลับมาแต่ละวินาทีเนี่ยเป็นร้อยๆเป็นพันๆเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเรื่อง โอ้อัลลอฮ์ยามุกอลลิบัลกุลูบโอ้ผู้ที่ผินทางจิตใจเอ๋ย ซับบิตกุลูบานาอะลาตออะติกขอให้เรามั่นคงบนศาสนาเถิด นะครับชีวิตของเรา ไม่นาน เสื้อผ้าของเราก็ไม่นานรถของเราที่ราคาแพงๆนะท่อดังๆก็ไม่นาน บ้านของเราราคาหรูๆบ้านหรูๆก็ไม่นานเพราะชีวิตของเราอยู่บนโลกบนโลกดุนยานั้นเราต้องกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับฉะนั้นทำเวลาของเราให้เป็นประโยชน์เรียนศาสนา เรียนศาสนาเรียกร้องศาสนาช่วยเหลือสังคมเป็นจิตอาสา นะครับกลับไปบ้านเราได้ช่วยเหลือพ่อแม่เราไหม เราช่วยเหลือครูบาอาจารย์เราไหม เราได้ช่วยเหลืออะไรบ้างในมัสยิดของเราไปอาซานบ้างไหม ไปกวาดมัสยิดบ้างไหม ไปช่วยเหลือสังคมคนอ่อนแอลำบากบ้างไหมที่ครูได้ทำตัวอย่างให้กับพวกเราฉะนั้นอยากจะฝากขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ปกป้องเรานะครับเยาวชนของเราให้รอดพ้นจากภัยฟิตนะห์ทั้งปวง อามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะกูลุกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม